สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeybladeNerds นะครับ โอเค และวันนี้ผมก็จะมา UNBOXING หรือแกะกล่องเจ้าตัว BX สามสิบเก้า Random Booster Shelter Drake นั่นเองนะครับ อันนี้ผมซื้อมาไอตัวซื้อมาสามตัวเลย การันตีแน่นอนว่าจะได้ทั้งสามตัว ไม่มีการลุ้นเลยทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า <laughs> อย่างที่รู้กัน ไอตัวถ้าซื้อแบบแรนดอมจริงๆ เสียเงินเยอะแน่ อันนี้ก็คือซื้อทีเดียวจบเลยนะครับ ได้ทุกตัว ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น โอเค ขอเวลาแกะแป๊บนึงนะครับ เห็นไหม แล้วก็อย่างที่เห็นได้ครบทั้งสามตัวเลย อ่า ตัวแรกเอาก่อน ตัวสีเหลือง ตัวสีเหลืองก็ดูสวยอยู่นะครับ แรปเชต ห้าเจ็ดศูนย์ อืม สีเหลืองเหมือนของตัววิสาดอทเลย อืม เหมาะมือดี ไอตัว Shelter Drake นี่ถึงจะเห็นตัวบางๆแต่ก็โหดอยู่นะครับ อย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเอาไปตีกับพวก ซี เอ็กซ์ แปลว่า โอ้โห ซัดกันซะยับเลย ตัวต่อมาก็คือตัว ตัว Bay Price นะครับ เกียร์พอยต์ สีแดง ส่วน Ratchet ก็คือ Ratchet ก็คือ เอ่อ เจ็ด เจ็ดหรือเปล่าอะ เดี๋ยวเช็คแป๊บ อืม เจ็ดเจ็ดศูนย์ อ่า Shelter Drake สีแดง เจ็ดเจ็ดศูนย์ Gear Point นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ก็คือ Shelter Drake ตัวสีเขียวนะครับ และตัวก่อนหน้าที่ผมเอาไปชนกับไอ้พวก ซี เอ็กซ์ นั่นแหละ อ่า สามหกศูนย์ basic เลย แล้วก็ บิตดอท บิตดีนะครับ และบิตตัวนี้ก็คือ มาพร้อมกับไอตัว Black Shell นะครับ กากมาก อ่า ทีนี้ก็มาถึง Spin Test ก่อนนะครับ Bit Point นี่ถ้าช่วยลงดีก็คือ aggressive อยู่เหมือนกันนะครับ ไอ้รุนแรงอยู่เหมือนกัน อ่า อันนี้สายไปมา ปึ๊บ แป๊บเดียวก็ กลายเป็นตั้งรับนะครับ สาย balance อยู่ที่การชุดล้วนๆว่าจะอยากได้แบบไหน โอเค นี่ก็ stamina มีการขยับอยู่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ จะเริ่มสายไปมา ก่อนที่จะหยุดนิ่ง แล้วก็ตัวต่อไป สาย Defense นะครับ โอเค หมุนอยู่ชั่วครู่ชั่วคราว ก่อนที่จะ ไปตรง center นะครับ ตรงกลางสนามมีสายเล็กน้อยเหมือนกับสองตัวก่อนหน้า ซึ่งอาการไม่ดีเลย แบบว่าสายแบบนี้ เสียแรงหมุน เสียแรงหมุนจริงๆด้วย เสียไปเยอะเลยนะครับ โอเค เริ่ม battle กันเลย Shelter สาย balance กับ Defense ปะทะกันก่อนนะครับ Defense ลงไปก่อน โอ้ โอ้ Extreme Line อย่างเจ๋ง อ่า สับหัวขาดเลยนะครับ ตัวบางนี้ ตีชน Ratchet ทีเดียวก็คือกระเด็นเลยอะ ตอนออกมาแรกๆก็คือคนโอ้บ่นมากเลย ทำไมตัวบางแบบนี้ แต่พอจะเล่นจริงก็คือ โหดอย่างที่เห็นนะครับ Shelter Drake เมื่อกี้ผมชูดพลาดไปหน่อย โอเค เอาใหม่ Stamina ลงไปก่อนนะครับ ตามด้วย balance โอเค ดูเหมือนว่า Stamina จะชนะไปนะครับ เพราะว่า balance เสียแรงหมุน โอเค ถ้าอย่างนั้น ขอบคุณที่มารับชมคลิปแกะกล่องนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดปุ่มติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย